สวัสดีครับท่านผู้ชม กะมาพบมาพ้อ กับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย เช้านี้ คุณตากับพามาชมต้นไม้มงคลอีกสายพันธุ์หนึ่งเนาะท่านผู้ชมเนาะ นี่คือต้นอะไรหรือ คุณตาวิถีไทย นี่คือต้นอโกนิมา เงินเต็มบ้านท่านผู้ชมเอ้ยนี่เห็นบ่ เงินเต็มบ้านนี่ ถือว่าเป็นต้นไม้มงคลอีกสายพันธุ์หนึ่ง หลายๆคนนี่บอกว่าคุณตาวิถีไทย ต้นนี้ปลูกไว้ที่ไหนก็จะมีเงินเต็มบ้านที่นั่นเพิ่นว่า <laughs> เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะท่านผู้ชมนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะเพราะนี่คือเงินเต็มบ้านอโกนิมาสวยงาม แม่นไผยังบ่มี ไปหามาปลูกจักกระถางหนึ่งเนาะท่านผู้ชมเนาะเอา สวัสดีครับท่านผู้ชมกะมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย เช้าวันนี้คุณตาวิถีไทยก็พามาชม ต้นไม้มงคลอีกสายพันธุ์หนึ่งเนาะ นี่คือต้นอะไรหรือคุณตาวิถีไทย นี่คือวาสนาเลื้อย หรือหาบเงินหาบทองท่านผู้ชมเอ้ย <laughs> ป้า ซื่อคือม้วนซื่อคือเป็นมงคลแท้คุณตาวิถีไทย หาบเงินหาบทองหรือวาสนาเลื้อยนี้นะปลูกไว้ที่ไหนก็จะเป็นมงคลที่นั่น ปลูกไว้ที่ไหน ก็จะมีเสน่ห์เมตตามหานิยมที่นั่นเห็นไหมชื่อของเขา วาสนาเลื้อย แม่นไผ่ยังบ่มีไปหามาปลูกมันก็สิเลื้อยไปเรื่อยๆนี่ของเขาเห็นบ่นี่เป็นต้นเป็นต้นเลื้อยไปนี่ เลื้อยไปจนฮอดโอ้โห เนาะ เลื้อยเป็นไอ้นั่นไปเรื่อยนะ เป็นรากเป็นใบเป็นต้นขยายกิ่งก้านสาขาไปเรื่อยเขาเรียกว่าวาสนาเลื้อยหรือหาบเงินหาบทองก็ว่าเนาะท่านผู้ชม สวัสดีครับท่านผู้ชมกะมาพบมาพ้อ กับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย เช้าวันนี้คุณตาก็พามาชมต้นไม้มงคลอีกสายพันธุ์หนึ่ง ที่มีความสวยสดงดงาม ไม่แพ้ต้นไม้สายพันธุ์อื่นๆนี่คือต้นอะไรหรือคุณตาวิถีไทย นี่ เขาเรียกว่าต้นสามกษัตริย์เพราะมีสามสีอยู่ในใบเดียวกันอยู่ในต้นเดียวกันเขาถึงเรียกสามกษัตริย์เนาะท่านผู้ชมเนาะมีสีอะไรบ้าง สีเขียว สี ออกชมพูสีเหลืองเห็นไหมนี่เห็นไหม อ้าวเห็นไหม เขียวเหลืองชมพู สามกษัตริย์ ถือว่าเป็นต้นไม้มงคลอีกสายพันธุ์หนึ่ง ที่นักสะสมต้นไม้มงคลนี้ไม่ควรพลาดนะควรจะมีติดบ้านไว้สักหนึ่งต้น เพราะเป็นต้นไม้มงคลนั่นเอง ปลูกไว้ที่ไหนก็จะมีเสน่ห์เมตตามหานิยม เป็นต้นไม้ที่หลายๆคน บอกว่ามีความสวยงามไม่แพ้ต้นไม้อื่นๆเอาไปหามาปลูกจากหนึ่งกระถางครับ ท่านผู้ชม สวัสดีครับท่านผู้ชมกะมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย เช้าเช้าวันนี้คุณตาพามาชมต้นไม้มงคลอีกสายพันธุ์หนึ่ง นี่คือต้นอะไรหรือคุณตาวิถีไทยนะ นี่คือต้นออมทองท่านผู้ชมเฮ้ยนะ ต้นออมนี่มันจะมีทั้งออมเงิน แล้วก็ ออมชมพู นะ แล้วก็มีออมทอง มีเงินแล้วก็ต้องมีทอง ตัวนี้คือออมทอง ปลูกไว้ที่ไหนก็จะเป็นมงคลที่นั่นเพราะเขามีชื่อว่าต้นออมทองนะ นี่สวยงามใบของเขานี่ สวยปลูกไว้ในกระถาง เป็นไม้แขวนไม้เลื้อยนะเอาไปปลูกไว้ในกำแพงบ้านนี่เลื้อยขึ้นไปนี่สวยงามน่ารักเลยทีเดียวเชียวแหละเอา ใครที่เป็นนักสะสมต้นออมต้นไม้มงคลนี่บ่ควรพลาดนะควรจะมีประจำติดบ้านไว้สักหนึ่งต้นสำหรับต้นออมทอง สวัสดีครับท่านผู้ชมกะมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย เช้าเช้าวันนี้คุณตาก็พามาชมต้นไม้มงคลอีกสายพันธุ์หนึ่ง ที่มีใบลายสวยงามไม่แพ้ ต้นไม้สายพันธุ์อื่นๆนี่คือต้นอะไรหรือคุณตาวิถีไทย นี่คือต้นสับปะรดสีท่านผู้ชมเอ่ย สับปะรดสีนี้จัดเป็นต้นไม้มงคลอีกสายพันธุ์หนึ่งนะ แล้วก็ยังเป็นต้นไม้ประดับสวยงาม หลายๆคนบอกว่าคุณตาวิถีไทย ต้นสับปะรดสีนี้ เห็นบ้านรวยๆเขาปลูกกันนะ มีแต่บ้านคนรวยทั้งนั้นที่ปลูกเนี่ย มันเป็นอะไร แล้วคนแบบ พอมีอันจะกินนี่ทำไมเขาไม่ปลูกกัน เพิ่นว่า <laughs> มีแต่ระดับอาจารย์ได้ปลูกต้นไม้มงคลพวก โดยเฉพาะสับปะรดสีนี่ เอากระถางมังกรมาใส่เลยนะ เป็นต้นไม้มงคล ไม้ประดับสวยงาม เห็นไหม แล้วยังเป็นต้นไม้ฟอกอากาศอีกด้วย เอ้า แม่นไผยังบ่มีไปหามาปลูกจักหนึ่งต้นครับ ท่านผู้ชม